หลายคนนะคะที่ทำธุรกิจแต่บางครั้งอะค่ะกลับลืมไปว่าลูกค้าซื้อแบรนด์ก่อนซื้อสินค้าคุณเสมอ เคยสังเกตไหมคะว่าทำไมธุรกิจบางธุรกิจมีลูกค้าต่อคิวซื้อสินค้ายาวมากทั้งๆที่ราคาก็สูงกว่าที่อื่น นั่นเป็นเพราะว่าแบรนด์นั้นหรือธุรกิจนั้นค่ะสามารถสร้างความเชื่อใจ สามารถสร้างความรู้สึกที่เข้าไปกระแทกใจลูกค้าเขาได้โดยตรง เข้าใจ target และ audience โดยตรง ก่อนที่จะเจอสินค้าก่อนที่จะได้สัมผัสสินค้าด้วยซ้ำแต่อีกแบรนด์หนึ่งคุณภาพสินค้าก็ดีไม่ต่างกัน แต่ว่าเขาลืมทำเรื่องนี้มันเลยกลายเป็น issue ให้ธุรกิจของเขาระยะยาว และวันนี้เทคนิคก็คือว่าถ้าวันนี้คุณสร้างแบรนด์และคุณมีธุรกิจ คุณจะต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกกับสิ่งที่คุณมี รู้สึกกับสิ่งที่คุณเป็น และทำให้เขาจำธุรกิจและจำคุณให้ได้ในระยะยาวค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจใดก็ตาม หรือคุณมี product ชนิดใดก็ตามราคาถูก หรือแม้แต่กระทั่งราคาแพงค่ะ ถ้าคุณไม่สามารถดึงใจลูกค้าได้ ธุรกิจนั้นค่ะจะเป็นธุรกิจที่มีปัญหาแล้วติดขัดในระยะยาว แล้วผลลัพธ์มันก็จะนำไปสู่คุณไปยิง ad โฆษณา ซึ่งเป็นอะไรที่ปลายทางมาก เราจะไม่นิยมทำกันในยุคนี้แล้วนะคะ ยุคนี้เป็นยุคที่เปลี่ยนผ่านค่ะ เข้า culture ของ AI นะคะ แต่ถ้าคุณยังทำธุรกิจแบบยุคโควิดอยู่ แอมว่ามันจะเป็นปัญหาผลกระทบกับโครงสร้างและ cash flow ขององค์กรระยะยาวค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะทำธุรกิจใน dimension ไหนดีค่ะ แบรนด์หรือธุรกิจจริงๆแล้วอะค่ะที่แอมมองอะที่เขามีเงินเข้ามาเยอะๆที่บริษัทมีอัตราการเติบโตเรื่อยๆไม่ใช่แบรนด์ที่ขายของเก่งเท่านั้นนะคะแต่เป็นแบรนด์ที่เข้าใจคนเข้าใจความรู้สึกมนุษย์มากกว่าว่าพฤติกรรมถ้าได้ฟังสิ่งนี้แล้วจะรู้สึกยังไงถ้าได้ฟังสิ่งนี้แล้วมนุษย์จะตอบสนองสิ่งไหนวันนี้แบรนด์ที่เติบโตใน1ปี 10% 1ปี 15% หรือ1ปี 50% น่ะค่ะย่อมเข้าใจมนุษย์มากกว่าการที่ไปนั่งขายของแล้วบอกว่าสินค้าเราดียังไง วันนี้ความแตกต่างก็คือว่าแบรนด์หรือธุรกิจของเราอะค่ะฝังอะไรไว้ในความรู้สึกของคนมากกว่า เพราะสุดท้ายจริงๆแล้วอะค่ะคนซื้อแบรนด์ก่อนซื้อของและนี่คือเหตุผลที่บางธุรกิจบางแบรนด์โตได้แม้ตลาดจะไม่ง่ายเลยมันคือปีของตลาดคลั่งทุกอย่างค่ะทุก dimension มันจะสวนกระแสและมันจะสลับทิศทางไปทั้งหมดและสิ่งที่เรากำลังทำนะคะก็คือช่วยให้เจ้าของธุรกิจเข้าใจได้ง่ายๆว่าทุกวันนี้ค่ะการตลาดแบบ culture เดิมมันใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ววันนี้เราต้องตามยุคตามสมัยให้ทันแอมเชื่อเหลือเกินว่าธุรกิจอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือแบรนด์ไหนก็ช่างอะค่ะทำ service และทำ product ออกมาเพื่อตอบโจทย์เพื่อสนองความต้องการของลูกค้าและผลิตของในสิ่งที่เราเก่งและเราถนัดอยู่แล้วแต่ในเรื่องการสื่อสารนะคะที่เราสื่อสารออกไปบางครั้งเราไม่รู้เลยว่า พฤติกรรมคนในยุคนี้หรือเทรนด์ในยุคนี้หรือ behavior ของเขา หรือความรู้สึกที่เขาต้องการจริง ๆ ตาม target เราอะมันตรงใจเขาไหม ซึ่งทำให้หลายธุรกิจหรือ SME อะค่ะ เสียเวลาไปเยอะมากๆ เสียเงินไปเยอะมากๆ เพราะไปทุ่มในลู่ที่ไม่ใช่ลู่ของเราเองแล้วมันผิดทาง วันนี้ค่ะเราต้องเปลี่ยนจากการขายของแบบเก่าขายของแบบเดิม ไปทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่าอยากกลับมาหาเราอยากมาใช้ product เราอยากมาซื้อ service ที่เราทำให้ลูกค้ากลับมาให้ได้ วันนี้นะคะธุรกิจที่เติบโตได้จริงๆอะไม่ใช่ธุรกิจที่ขายเก่งกว่าค่ะ แต่เป็นธุรกิจที่เข้าใจพฤติกรรมมนุษย์ เข้าใจความรู้สึกมนุษย์ และเข้าใจความต้องการมนุษย์ค่ะ สิ่งที่ทำให้หลาย ๆ แบรนด์หรือบางครั้งตัวเราอะค่ะประสบผลความสำเร็จ เป็นเพราะเราเข้าใจเขาไม่ใช่เพราะว่าเราจะไปเอาอะไรจากเขา แอมเชื่อเหลือเกินค่ะว่ายิ่งให้ยิ่งได้รับคำนี้ยังไงก็เป็นนิยามของบริษัทที่เราใช้ตลอดมา ซึ่งแอมก็อยากจะส่งมอบส่งต่อความรู้สึกและความสำเร็จอันนี้ออกไปให้หลาย ๆ แบรนด์ เพราะว่านี่ก็เป็นหนึ่ง Key Success ค่ะที่เราใช้บริการลูกค้าด้วยหัวใจจริง ๆ เมื่อลูกค้าได้รับลูกค้าเอาไปใช้ต่อแล้วลูกค้าก็ได้ผลลัพธ์จริง ๆ เช่นเดียวกันค่ะ และธุรกิจในปีหน้านะคะ ยุคปีตลาดค้างแอมมั่นใจว่าทุกอย่างอะค่ะจะโดน disrupt เยอะมากๆ และวันนี้นะคะก็ถึงเวลาที่ธุรกิจและแบรนด์หรือแม้แต่ personal branding ต้องเปลี่ยนแปลงไปพร้อม ๆ กันแล้วค่ะ